น้องแบ๊วสวัสดีเกียรติศึกเจ้ามวยไทยนะคะแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก ยี่สิบสี่ หรือ พี เค สองสี่ นะคะก็มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคงจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตีครบเครื่องเรื่องมวยไทยนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์มานะสำหรับคนที่ดูมวยทางมือถือนะก็เพื่อความสะดวกสบายนะ แอดมานะ ระบบ auto เล่นง่าย แอด พี วาย สองสี่ แอด พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งก็มาร่วมสนุกร่วมเชียร์มวยด้วยกันนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการมากว่า สาม ปีนะคะ น้องแป๊บการันตีค่ะ ก็อัปเดตโปรแกรมมวยไทยศึกเจ้ามวยไทยสอสมหมายนะ วันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตล่าสุดนะ ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี ถ่ายทอดสด ทุกวันเสาร์เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะ คู่ที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นมวย รอบศึกท็อปวันนะคะ มวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดนะ สิงห์ดำชห้าพยัคฆ์เจอกับเพชรเอก สิงห์คลองหลวงนะคะ ก็พิกัดชก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะคะ แล้วก็คู่สองนะ พันเอก สิทธิ์มาสเตอร์พีซเจอกับจงอางดำสิงห์มาวิน พิกัดชก หนึ่งร้อยสาม ปอนด์นะคะ และคู่สี่นะคะ แสงเทียนจิ๋วทีเด็ด เก้าเก้า เจอกับ โล่ทองกวยในเมืองยิมนะ พิกัดชก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ และคู่สี่นะ เพชรต่วนเป๋ชห้าพยัคฆ์เจอกับเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายนะ มีการต่อให้กันหนึ่งปอนด์ เพชรต่วนเป๋ต่อนะคะ หนึ่งร้อยเก้า กับ หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ สำหรับมวยคู่หนึ่งนะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็น เพชรเอกน้อยนะ เจอกับเผด็จศึกนะในมวยรอบท็อปวันนะคะ ก็อัปเดตล่าสุดค่ะ คู่ที่หนึ่งนะคะ เป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดนะคะ เพชรเอกน้อยสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนปทุมเจอกับเผด็จศึกตอย้ำสวนนะคะ พิกัดชก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะ วันนี้มุมแดง เป็นเพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊สหรือเพชรเอกน้อยนะคะ วันนี้อยู่มุมแดงนะ มาฟังข้อมูลมวยนะคะ ก็เป็นนักชกอายุ สิบเจ็ด ปีนะห่างเวทีกว่า ยี่สิบหก วันนะคะ ส่วนสูงนะคะ วัดได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนเป็นมวยจากคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะ การผ่านมวยกว่า สามสิบเอ็ด ครั้ง ก็เป็นมวยฝีมือนะคะ เท่าที่ย้อนฟอร์มมาช่วงปี หกห้าหกหก น่าจะเป็นช่วงที่เขาเข้าวงการใหม่ๆนะ ชนะน็อกรวดเลยนะ ช่วงนั้นเดี๋ยวหนูย้อนฟอร์มให้ฟังนะคะ ซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะ น้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบหก กิโล เวทโชว์เก่ง หนึ่งร้อยสิบหก ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะคะ ก็เจ้า เพชรเอกโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงหรือเพชรเอกน้อยพอหลักบุญคนคนเดียวกันนะคะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยขวาหมัดหนักต่อยแรงขวางหน้าแทงแรงดี เข้าก่อนลุ้นก่อนนะ มีวินาทีทองนะ ช่วงนี้ฟอร์ม drop ลงนะคะ แต่ก่อนฟอร์ม drop ลงนะ ช่วงปี หกห้า นี่ชนะน็อกรวดเคย ชนะฉลามเงินเคยชนะมวยที่มีชื่อเสียงช่วงนี้นะคะ ก็หลายคนอยู่นะคะ แต่เป็นพิกัดชก ร้อยสิบเอ็ด ปอนด์นะคะ มองว่าเสียเปรียบเรื่องพิกัดชกนะ ก็มาย้อนฟอร์มนะ ช่วงปี หกห้า ที่เขาทำฟอร์มมาได้นะ เคยชนะน็อกยกหนึ่ง วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นมาได้นะ ร้อยหนึ่ง ปอนด์ แล้วก็มา มาแพ้น็อกศักดิ์สุริยาใต้เพชรบุรีนะ ช่วงร้อยปอนด์นะคะ แล้วก็ร้อยสามปอนด์มาชนะน็อกยกหนึ่งพรสนั่นนออนุวัฒน์ยิมนะคะ ที่มวยมันวันศุกร์ช่วงที่สอง แล้วก็มาชกร้อยเจ็ดปอนด์ปีหกนะ มาชนะน็อกยกสี่มงคลชัยเกียรติชัยวัฒน์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แล้วก็มาปีหกหกเดือนเก้านะร้อยเจ็ดปอนด์นะ มาชนะน็อกยกห้าฉลามขาวช่างนายมวยไทยยิมนะคะ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าไฟแพ้น็อกหนึ่งชนะน็อก สี่นะคะถือว่าไม่ธรรมดานะคะ แล้วย้อนฟอร์มปีหกขึ้นมานะ ช่วงร้อย เก้าปอนด์นะ ก็มาแพ้เก่งรบนายกเกียงไกร แล้วก็มาชนะน็อกยกสองเก่งรบนายกเกียงไกรนะ ช่วงร้อยเก้าปอนด์เดือนสิบสองปีหกที่มวยไทยพันธมิตร แล้วมาเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดร้อยสิบเอ็ดปอนด์มาชนะน็อกยกสี่พลังทรัพย์ลานนาโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็มาชกร้อยสิบสองปอนด์เมื่อเดือนสองปีหกเจ็ดมาชนะคะแนนเดชอนันต์วอเวียงสะที่มวยไทยพันธมิตร แล้วก็เคย ได้เปรียบหนึ่งปอนด์ฉลามทองต่อให้หนึ่งปอนด์ฉลามทองแพ้เขานะคะ เพชรเอกชนะฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวนะที่มวยไทยพันธมิตรนะคะ ฟอร์มไม่ธรรมดานะคะ เขาเพิ่งจะมาฟอร์ม drop ลงถ้าเทียบกับ สามสิบ กว่าไฟที่เขาผ่านมวยมานะ ถือว่าเก่งนะคะ และฟอร์มปัจจุบันช่วงปี หกเจ็ด นะคะร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ก็มาแพ้ทันเทพ ร้อยสิบห้า ปอนด์นะคะ ก็มาชนะคะแนนซุปเปอร์แชมป์ แล้วก็มาชก ร้อยสิบสาม ปอนด์เมื่อเดือนเจ็ดปี หกเจ็ด มาแพ้น็อกยกหนึ่งลิฟดีนนะที่ศึกวัน แล้วก็มาเดือนเก้าปีหกเจ็ด ร้อยสิบห้า ปอนด์นะคะ มาแพ้พระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยยิมนะคะ ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรและล่าสุดเดือนสี่ปีหกแปดนะ ร้อยสิบหก ปอนด์นะ มาชนะน็อกยกสี่ก้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าที่ศึกเจ้ามวยไทยนะคะ ฟอร์มของเขาส่วนใหญ่จะชนะน็อกนะ จะชนะน็อก แต่เป็นเวทเล็กกว่า เวทนี้น่าจะเป็นเวทได้เปรียบของเจ้าเผด็จศึกนะ เผด็จศึกตอแย้มสวนนะคะ วันนี้อยู่มุมน้ำเงินนะคะ ก็เป็นมวยรอบนะคะ เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสอง ปีรุ่นพี่นะ ความพร้อมดูเป็นรองนะ อยู่ที่ สอง เดือน ยี่สิบสาม วันนะ ส่วนสูงวัดได้ ร้อยหกสิบสาม เซนนะ เป็นมวยมาจากกาฬสินธุ์ การผ่านมวยดีกว่า กว่า เจ็ดสิบ ครั้งนะ เรื่องหัวจิตหัวใจดีเขามองว่า ถือว่าดี เพราะว่าหนู พอเขากลับมาใช่ไหมล่ะ หนูก็ฟันธงให้เขา หนูก็ไม่เคยเสีย ไม่เคยเสียนะ หนูก็ค่อนข้างว่าเขาเก่งนะคะ ก็เป็นมวยฝีมือนะคะ ทำการฟิตซ้อมที่ตอเยี่ยมสวนหมู่บ้านนักกีฬากทม น้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเจ็ด กิโลเวทที่ชกเก่ง ร้อยสิบเก้า ไม่เกิน ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ วันนี้ชก ร้อยสิบห้า ปอนด์นะ แต่หนูย้อนฟอร์มดูเขาก็ชกอยู่ประมาณ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบหก นะคะ ก็เจ้าสุดใจตอแย้มสวนหรือกล้องสยามสอมงคลการช่างคนคนเดียวกันนะคะ กับเผด็จศึกนะคะ ต่อย้ำสวนนะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายฉลาดรวดเร็วล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นหายไปนานตอนนี้กลับมาร่างกายค่อนข้าง กลับมาดีแล้วนะคะย้อนฟอร์มไปนะเมื่อปีหกสอง หกหนึ่งนะเขาก็เคยเจอกับเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่นะเคยแพ้เพชรน้ำงามนะแล้วก็เคยชนะน็อกยกห้าเจ้าเหลี่ยมพยัคฆ์ชอห้าพยัคฆ์นะคะแล้วก็เคยแพ้แพ้คะแนนอีสานใต้ทีเด็ดเก้าเก้าเคยชนะคะแนนทหารเอกนายกเอท่าสาราแล้วก็เคย ชนะคะแนนอีสานใต้ทีเด็ดเก้าเก้านะคะก็ถือว่าชนะมวยที่เบอร์คู่เอกสมัยนี้เลยนะคะแล้วก็กลับมานะช่วงปี หกสี่นะก่อนหายไปนะหนึ่งร้อยสิบปอนด์ชนะฤทธิเดชใหญ่เชยซีฟู้ดที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีแล้วก็กลับมาปีเดือนเก้าปีหกเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะมาชนะยกสองเพชรสมบูรณ์สิทธิ์สุดยอดนะคะแล้วก็หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เมื่อเดือนสองปีหกเจ็ดมาชนะน็อกยกสามพระจันทร์ขาวนะคะแล้วก็มาชนะน็อกยกสามเพชรก้านทองล่าสุดนะคะมา ชนะเพชรสุวรรณสอสารบุตรนะที่ศึกเจ้ามวยไทยหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะปกติเขาชกอยู่หนึ่งร้อย สิบแปด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบหกก็ชนะนะ ชนะตลอดนะวันนี้มาชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะมองว่าตอนแรกหนูก็มองว่าเป็นเวทเก่งเผด็จศึกนะ ส่วนเจ้ามุมแดงนะเขาก็เริ่ม ตอนช่วงสมัยเขาดังๆเข้าวงการใหม่ๆก็ช่วงปีหกห้านะหกสี่ หกห้าเขาก็ชกอยู่หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบห้าก็มาชกกันในฐานะมวยรอบนะหนูก็เป็นคนที่ชอบเล่นของสูงอีกแล้วนะคะหนูมองว่าหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นี่เวทเล็กลงมานะเผด็จศึกน่าจะเสียเปรียบหรือเปล่า ก็ก่อนที่มุมแดงเขาจะมาฟอร์ม drop นะเขามีวินาทีทองย้อนฟอร์มมาวินาทีทองชนะน็อกมาเยอะกว่าแพ้น็อกนะคะ คู่นี้นะถ้า ชอบของยากนะคะก็ตามมาค่ะหนูก็ชอบไปที่มุมแดงแล้วลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะคะต้นๆถ้ากดไม่หล่นไม่ร่วงก็ปลายมาเสร็จ มวยเก่านะคะ คู่นี้ชอบไปที่มุมแดงค่ะ ก็หนูก็ มองว่ามีโอกาสกดนับกดน็อกได้นะคะช่วงช่วงนี้ฟอร์มของมุมแดงดู drop ลงนะก็เลยไม่น่าเล่นนะแต่ส่วนตัวย้อนฟอร์มดูแล้วนะเก่งพอตัวนะถ้าเปรียบเทียบกับ การผ่านมวยของเขาสามสิบกว่าไฟแล้วก็การชนะน็อกของเขาเบอร์มวยที่เขาเจอมานะชอบไปที่มุมแดงค่ะ ลุ้นนับลุ้นน็อกนะคะฟันธง คู่สองนะเป็นการพบกันอีกครั้งในมวยรอบ แชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่สิบสามรอบน็อกเอาท์นะพันเอกพีเคแสนชัยนะเจอกับจงอางดำสิงห์มาวินนะคะวันนั้นที่เจอกันมานะคะก็พิกัดชกร้อยสองปอนด์นะคะ มวยคู่นี้นะคนนึงเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะอีกคนนึงเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเปิดเกมแต่ดักต่อยแรงเขาในเหนียวหนึบหนับแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะก็เคยชนะเจ้าพันโทแบบว่าไร้ ไร้ทางสู้ไม่ใช่ไร้ทางสู้ดิชนะมาตลอดเจ้าพันโทไม่เคยชนะเขาได้แต่เขามาเจอพันเอกวันนั้นนะพันเอกดักขวานะออกออกอาวุธแบบว่าตั้ง เล็งอะออกขวา ออกขวาเล็งใส่เล็งใส่เหมือนเจ้าจงอางดำนะคะจะแพ้ทางไปเลยนะคะวางแผนมาดีนะวันนั้น ก็ยืนดักขวาอย่างเดียวเลยนะก็ชนะต้นแต้นไปนะคะเคยชนะกันมา ก็ออกขวาดักทางไว้นะคะ น่าจะแพ้ทางขวานะคะ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ ทางทีมงานก็น่าจะออกแบบมาใหม่นะคะ ในพิกัดชกร้อยสามปอนด์ในมวยรอบม้าบินนะคะ มุมแดงวันนี้นะคะ เจ้า พันเอกพีเคแสนชัยนะคะ ใส่สีเสื้อนี้นะวันนี้เป็นมวยขวามวยฝีมือนะ การผ่านมวยกว่า หกสิบ ครั้งนะ ก็เป็นแฝดพี่แฝดน้องกับพันเอกพันโทนะคะ เป็นมวยมาจากบึงกาฬ ส่วนสูงวัดได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน อายุ สิบห้า ปีนะ ความพร้อมอยู่ที่ สอง เดือนนะห่างเวทีไปนะคะ ก็ซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ สี่สิบแปด กิโล เวทที่ชกแล้วเก่ง เก้าสิบเก้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ วันนี้ชกในเวทเก่งนะ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องวงในลูกแรกฟัดตีฉลาดเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วกว่า ต้นๆไปก่อนนะ แฝดพี่นะ สามฟอร์มล่าสุดค่อนข้างสวยงามนะคะ เคยเสมอกับนักสู้บ้านแลมบ้าที่ศึกเจ้ามวยไทยวันนั้นชกร้อยหนึ่งปอนด์แล้วก็มาชกร้อยหนึ่งปอนด์อีกครั้งนะคะ มาชนะคะแนนนักสู้บ้านแลมบ้าที่ศึกเจ้ามวยไทยแบบขาดลอยนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะ มาชนะคะแนนจงอางดำสิงห์มาวินนะ ดักออกขวาแล้ววางแผนมาดีนะทีมงานนะ ชนะขาดลอยเลยนะคะ วันนั้นที่ศึกเจ้ามวยไทยร้อยสองปอนด์ วันนี้มาพบกันใหม่อีกครั้งนะ ในมวยรอบมาบินนะ จงอางดำสิงห์มาวินนะ ในพิกัดร้อยสามปอนด์นะ ก็เป็นนักชกรุ่นพี่ สิบเจ็ด ปีนะส่วนสูงเตี้ยกว่านะ หนึ่งร้อยหกสิบ เซน เป็นมวยจากพัทลุงเจอกับมวยบึงกาฬนะคะ การผ่านมวยดูเป็นรองนะ สี่สิบหก ครั้ง ก็ห่างเวทีกว่า สอง เดือนเท่ากันนะ เป็นมวยเข่ามวยฝีมือครบเครื่องนะ ก็อึดถึกทนแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะ ก็เท่าที่ดูเขาชนะทางเจ้าพันโท พันโทไม่เคยชนะเขาได้เลยแพ้ไปปลายนะคะ มียุบมีช้าเพราะว่าความแข็งแรงของเขานะคะ น้ำหนักปล่อย ห้าสิบ กิโลซ้อมที่สิงห์มาวินนะ ก็น้ำหนักเวทที่ชกแล้วเก่ง ร้อยหนึ่ง ไม่เกิน ร้อยสิบ ปอนด์นี้ก็อยู่ในเวทเก่งของเขานะ เวทเก่งทั้งคู่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงเขาในเหนียวปลายแข็งแกร่งกว่านะ ก็แข็งแรงนะคะ ยืนระยะยาวด้วยความแข็งแกร่งเป็นต่อเลยนะคะ ถามความล่าสุดของจงอางดำนะเคยชนะน็อกยกสี่ซุปเปอร์แมนต่อศิรวัตรที่ศึกเจ้ามวยไทยร้อยหนึ่งปอนด์นะ แล้วก็มาชกร้อยหนึ่งปอนด์กับเจ้าพันโทนะ ชนะคะแนนปลายๆแบบขาดลอยนะ ชนะมาถึงสองครั้งก็กินกันปลายๆตลอดนะ ลูกแข็งแรงนะคะ และล่าสุดมาเจอพันเอกสิทธิ์มาสเตอร์พีซหรือพันเอกพีเคนะร้อยสองปอนด์ก็แพ้พันเอกไปหนูมองว่าแพ้ทางนะคะ เพราะว่าพันเอกมาแบบดักขวานะ ดักออกแข้งดักออกขวาอย่างเดียวเลยนะคะ ก็เหมือนจงอางดำนะคะ ก็สู้ไม่ได้เลยไปปลายมาแพ้ขาดเลยนะคะ วันนี้หนูก็ชอบไปที่มุมแดงนะ หนูก็มองว่าน่าจะแพ้ทางกันนะ พันเอกน่าจะมาแบบดักขวาเหมือนเดิมอยู่ที่เจ้าจงอางดำนะจะแก้ทางมาแบบไหน ส่วนตัวก็ชอบไปที่พันเอกนะคะ จะเป็นฝ่ายชนะมองว่ามวยคู่นี้ชนะทางกันค่ะ ฟันธง คู่เอกของรายการนะ แสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าเก้าเจอกับโล่ทองกวยในเมืองยิมนะ พิกัดชกวันนี้นะ ร้อยสามสิบสามปอนด์ก็เป็นคู่เอกของศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์นี้นะ มุมแดงนะคะ แสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าเก้านะคะ ก็เป็นมวยเฮียตีนะ วันนี้อยู่มุมแดง ก็ความพร้อมนะห่างเวทีไปกว่า สาม เดือน ห้า วันค่อนข้างนานอยู่นะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูงนะมองว่าหุ่นดีนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนนะ เป็นมวยจากโคราช การผ่านมวยกว่า หกสิบ ครั้งเป็นมวยเข่าอาชีพมวยฝีมือนะคะ ก็ซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้าน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์นะคะ ก็ แสงเทียนจิ๋วครูออฟพิมายวิทยาก็คนคนเดียวกันกับแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าเก้าเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลม ขวางแทงบู๊ดุดันศอกแรงอันตรายนะคะก็ทีเด็ดเก้าเก้าถ้าเวลาเขามาดีเขาก็ชนะขาดลอยตั้งแต่ม้วนเดียวจบนะคะ ถ้าวันไหนเขามาแบบว่าไม่ค่อยดีก็แพ้รวดเดียวเลยนะคะ ก็ดูง่ายๆนะส่วนใหญ่ถ้า ถ้าต้นๆชกมาดีก็เอาชนะแบบสวยงามม้วนเดียวจบนะสามฟอร์มล่าสุดของเขานะ เคยแพ้คะแนนเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีนะที่มวยมันสนั่นเมืองช่วงที่สองเมื่อเดือน สิบเอ็ด ปี หกเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์แล้วมาชก หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหก ปอนด์นะ เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด มาแพ้พร้อมรบกอวุฒิชัยนะที่ศึกจิตเมืองนนท์ล่าสุดนะคะ มาชนะคะแนนสิทธิศักดิ์สอประสบโชคได้นะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ที่ มวยไทยพันธมิตรนะ วันนี้เจอกับโล่ทองกวยในเมืองยิมนะคะอยู่มุมน้ำเงินนะความพร้อมดูดีกว่านะ ยี่สิบเก้า วันนะ อายุ สิบหก ปี ส่วนสูงเตี้ยสั้นกว่าสองเซนได้เปรียบเรื่องความสูงนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนนะ เป็นมวยจากหนองบัวลำพู ก็การผ่านมวยกว่าร้อยครั้งนะ เป็นมวยขวามวยฝีมือเหมือนกันนะคะ คนนึง ก็มวยฝีมือทั้งคู่อ่ะ แต่เป็นรุ่นน้องนะคะก็ ซ้อมที่กวยในเมืองยิมจังหวัดหนองบัวลำพูน้ำหนักไปปล่อย หกสิบห้า กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งเวทเดียวกันนะคะหนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งของเขานะเขาชกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสองไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอนด์นะคะเป็นมวยฝีมือมวยขวาจังหวะฝีมือดักสาดแข้งต่อยหมัด วงในไล่แขนสู้เหลี่ยมเชิงดีนะ รูปร่างช่วงชกพอๆกันเตี้ยสั้นกันแค่สองเซนก็มองว่า ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่นะสามฟอร์มล่าสุดของเขานะ ก็เคยชนะคะแนนโนริสันภูเก็ตไฟท์ที่พลังใหม่ช่วงที่สองนะวันนั้น โนริสันต่อให้สองปอนด์นะ ก็เป็นผลนะโนริสันแพ้นะคะ แล้วก็มาชก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์นะ เมื่อเดือน สาม ปี หกแปด นะ มาแพ้สิริโชคสอสมหมายที่ศึกวันนะคะ และล่าสุดเดือนสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์มาแพ้น็อกยกสี่กับสิงห์อุบลกระเป๋าลิงกี้ค่ะ สำหรับมวยคู่นี้เตี้ยสั้นกว่ากันสองเซนนะ น้ำเงินสูงกว่า นิดเดียวนะ ก็ถือว่าไม่เปรียบเสียเปรียบกันมากนะ หนูชอบไปที่มวยเฮียตีนะ ก็ต้องเดาเอานะ มวยเฮียตีวันไหนมาดีก็ดีจริงๆนะ ชนะแบบม้วนเดียวแบบดุด้วยนะคะ ก็ม้วนเดียวจบเลยนะวันนี้ หนูชอบไปที่แสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าเก้าชอบไปที่ศอกเขานะคะ มีศอกสวน ศอกอันตรายนะ ก็มองว่าการผ่านมวยดูน้อยกว่า โล่ทองนะ โล่ทองเป็นนักชกรุ่นน้องนะ หนูมองว่าแสงเทียนจิ๋วโหดกว่า ชอบไปที่ทีเด็ดเก้าเก้านะศอกคมอันตรายนะคะ ก็บางทีนะทีเด็ดเก้าเก้าชอบมีวินาทีทองในศึกเจ้ามวยไทยนะคะ ก็ชอบมากๆ ชอบไปที่แสงเทียนจิ๋วค่ะ และถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่อีกทีวันเสาร์ตอนเช้าค่อยมาบอกอีกทีนะคะ คู่ที่สี่นะคะเพชรตวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์เจอกับเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายนะพิกัดชกมีการต่อให้กันหนึ่งปอนด์เพชรตวนเป๋ต่อให้นะร้อยเก้ากับร้อยสิบปอนด์นะคะ ก็มุมแดงนะคะเป็นเพชรต่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์นะไฟล่าสุดนะคะก็ชิงแชมป์กับเสือภูมินะก็ทำได้ดีนะคะก็ออกเสมอนะคะก็ไม่มีใครแพ้ใครชนะนะคะก็ถือว่าเก่งนะเสมอกับเสือภูมิได้เป็นนักชกอายุยี่สิบเอ็ดปีความพร้อมอยู่ที่หนึ่งเดือนยี่สิบสามวันนะส่วนสูงวัดได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนวันนี้เสียเปรียบหนึ่งปอนด์นะต่อคู่ต่อสู้นะก็เป็นมวยจากอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์การผ่านมวยกว่าหนึ่งร้อยครั้งเป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะซ้อมที่ชห้าพยัคฆ์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลเวทที่ชกเก่งหนึ่งร้อยห้าไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์วันนี้เสียเปรียบหนึ่งปอนด์นะก็เคยใส่สีเสื้อสอจต้งปาจีนนะเป็นมวยพันแก่งนะคะเตะขาเจาะยางต่อยหมัดหนักแรงล็อกรัดเหนียว หนึบหนับยัดไส้แรงเก๋าเกมนะคะสามฟอร์มล่าสุดนะบูสู้ดีนะเคยชนะน็อกยกสี่เพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งที่ศึกมวยไทยพันธมิตรมาได้นะวันนั้นต่อให้คู่ต่อสู้หนึ่งปอนด์ก็ไร้ผลนะชนะน็อกได้นะแล้วก็มาเดือนหนึ่งปีหกแปดร้อยเก้าปอนด์มาชนะน็อกยกสอง สามต่อสอบุญชัยที่ ศึกมวยไทยพลังใหม่และล่าสุดนะมาเสมอกับเสือภูมินะวันนั้นชิงแชมป์กันนะคะร้อยแปดปอนด์ก็ถือว่าเก่งนะคะ วันนี้นะต่อให้คู่ต่อสู้นะคะมุมน้ำเงินเจ้าเพชรอนุวัฒน์หรือเจ้าเพชรนครสอเถรพัฒน์นะชื่อเดิมนะวันนี้ใส่ชื่อใหม่เป็น เพชรอนุวัฒน์ แดงเขาทรายนะคะก็เป็นคนคนเดียวกันอายุยี่สิบเจ็ดปีหายไปนานนะความพร้อมอยู่ที่หนึ่งเดือนสามวันส่วนสูงวัดได้หนึ่งร้อยหกสิบเซนเป็นมวยหนองคายก็เป็นมวยขวานะทรงบู๊ดุดันนะมองว่าไฟที่ผ่านมาสู้กับเจ้าลมอีสานนะได้แตกก่อนนะนึกว่าจะแพ้นะก็พลิกมาชนะได้นะก็ถือว่า ความอดทนเก่งนะพอได้นะคะ ซ้อมที่นุ้ยสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมนะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งวงในล็อกรัดเหนียวหนึบหนับหมัดหนักศอกแรงอาวุธหนักแรงเก๋าเกมแล้วก็หัวจิตหัวใจถือว่าดีนะเพราะว่านั้นแตกเยอะนะคะนึกว่าจะแพ้แล้วก็พลิกมาชนะเจ้าลมอีสานต่อย้ำสวนได้นะ แบบ แบบว่า จะไปแล้วจะแพ้แล้วแตกเยอะด้วยนะแต่เจ้าลมอีสานมาโดนไปปลายมานะเป็นฝ่ายโดนบ้างก็แพ้ไปนะคะสามฟอร์มล่าสุดของ มุมน้ำเงินนะก็เคย แพ้คะแนนกัปตันทีมนะคะแล้วก็มา แพ้เพชรเอกล่าสุดนะคะ ก็มาชนะเจ้าลมอีสานได้ คู่นี้นะได้เปรียบหนึ่งปอนด์นะมุมน้ำเงินนะ คู่นี้นะ ก็ เพชรตนเป๋ต่อให้หนึ่งปอนด์นะเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายนี่ เขาเคยเป็นมวยเก่ามาก่อนหายไปแล้วก็กลับมาใช้ชื่อใหม่นะคะถ้าดูจากฟอร์มที่ชนะเจ้าลมอีสานมาได้นะ ก็ไม่เท่าไหร่นะถ้าเทียบกับเพชรส่วนเป๋เสมอกับเสือภูมิมาได้นะคะแต่มวยเก่าบางทีเขาก็เก่าเกินไปเขาชอบแสดงแบบทำเหมือนจะสู้ไม่ได้แบบว่าเราก็เดายากนะเพราะว่า เขามาสวมชื่อใหม่นะคะแล้ววันนี้เพชรส่วนเป๋เสียเปรียบนะก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะตามข้อมูลก็ชอบไปที่เพชรส่วนเป๋นะเสียเปรียบหนึ่งปอนด์นะมุมแดงนะ ก็ชอบไปทางนี้ค่ะแต่ในเกมก็ต้องว่ากันไปอีกอย่างนะเพราะว่ามุมน้ำเงินเขาก็เก่าเคยผ่านมวยมานะสวมชื่อใหม่นะวันนี้ฟันธงค่ะ ทีเด็ดศึกเจ้ามวยไทยชอบก่อนชั่งนะคะ คู่ที่หนึ่งก็ชอบมากๆ ชอบไปที่เพชรเอกน้อยนะ ต้นๆลุ้นหล่นลุ้นล่วงนะคะ ก็ มีโอกาสได้นับได้น็อกนะ การผ่านมวยน้อยกว่าแต่ส่วนตัวหนูก็ชอบชอบมากนะคะ ก็ถ้าเกิดไม่ชอบตามหนูก็สวนได้ค่ะ และคู่สองชอบไปที่พันเอกมองว่าจะชนะทางนะคะ จะดักขวาออกขวาเหมือนเดิมนะ แล้วก็คู่สามชอบไปที่แสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าเก้านะ ก็ทีเด็ด เก้าเก้าหนูก็ชอบไปที่ศอกคมอันตรายของแสงเทียนจิ๋วนะคะ และคู่สี่เพชรตนเป๋ต่อหนึ่งปอนด์นะคะ คู่นี้มองว่าเดายากนะคะ แต่ก็ว่าไปตามข้อมูลมวยความเก่าความเก่งของเพชรตนเป๋นะคะ ก็ได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องรูปร่างช่วงชกสูงยาวไม่มากเท่าไหร่นะ ก็ชอบไปที่เพชรต่วนเป๋นะ พอมาดูรวมๆแล้วนะคะ ชอบแดงยกมุมอีกแล้วค่ะ ฟันธง ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณผู้สนับสนุนในการพักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวยนะ พูดจาผิดพลาดประการใดขออภัยทุกๆกรณีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชอบหลังช่างค่ะ